สวัสดีครับคาบูลูกลอยนะครับ มีน้ำมันท่วมน้ำมันไหลออกตลอดเวลาเนี่ย มันเกิดจากอะไรแล้วเราจะแก้ไขยังไงนะครับ หลักการทำงานของมันนะครับ มันจะใช้แรงโน้มถ่วงของโลกนะครับ ถังน้ำมันอยู่ด้านบนไหลตามสายเข้าคาบูนะครับ เราดันเปิดก๊อกนะครับ พอไม่มีน้ำมันในอ่างข้างล่างนะครับ ขามันจะถูกปึ๊กลงมาอย่างนี้นะครับ แล้วน้ำมันจะถูกเปิดออกให้ไหลลงมาที่อ่างนะครับ ด้านล่างมันจะเป็นอ่าง ตรงนี้นะครับ เป็นอ่างและมีลูกลอยอยู่ภายในนะครับ พอลูกลอยมันดันขึ้นไปนะครับเอาประมาณนี้นะ เดี๋ยวนะปึ๊บ พอไม่มีน้ำมันในอ่าง ลูกลอยจะถูกลงมาอย่างนี้ไหมปึ๊บ น้ำมันก็จะไหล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 พอน้ำมันมันเต็มอ่างขึ้นไปลูกลอยดันขึ้นดันขึ้นดันขึ้นแล้วมันก็จะปิดเห็นไหมนะครับ เปิดปิด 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 โดยใช้หลักการแรงโน้มถ่วงของโลกนะครับ แล้วก็ใช้น้ำดันปิด พอน้ำหมดน้ำมันหมดมันก็จะเปิดให้น้ำมันไหลออกมานะครับ ประมาณนี้ อันนี้คือมันทำงานถูกต้องมันจะต้องเปิดปิดเปิดปิดอย่างนี้ แต่ทีนี้น้ำมันมันไหลท่วมขึ้นไปก็แสดงว่าเมื่อลูกลอยดันขึ้นไปสุดแล้ว น้ำมันมันยังซึมออกไหลออกได้ตลอดเวลา ทีนี้มันจะซึมออกได้ด้วยสองสาเหตุนะครับ คือสาเหตุที่หนึ่งนะครับ มันจะไหลออกตรงนี้ที่เข็มน้ำมันนะครับ ให้เราถอดเข็มน้ำมันออกมาเช็คสภาพนะครับปึ๊บนี่เห็นปลายแหลมๆดำๆตรงนี้ไหมครับ ตรงนี้มันจะเป็นยาง ถ้าปลายแหลมๆมันสึกนะครับ มันปิดน้ำมันไม่อยู่ เราต้องเปลี่ยนตรงนี้นะครับ แต่ถ้าแกะออกมาแล้วมันยังสะอาดสะอ้าน ยังเป็นยางนิ่มๆดีไม่สึกนะครับ เราก็เอาผ้าเช็ดทำความสะอาดสักหน่อยนะครับ ทีนี้ถ้าเราเช็ดทำความสะอาดเรียบร้อยยังไม่อยู่นะครับ ในรูนี้ให้หาพวกแปรงนะครับ แปรงมาทำความสะอาดภายในรูนี้ มันอาจจะเป็นพวกตะกงตะกันนะครับ เกาะอยู่ภายในรู ถ้าแปรงทำความสะอาดแล้วมันทำความสะอาดไม่ถึง ใช้ไม้จิ้มฟันปลายแหลมๆจิ้มเข้าไปแล้วก็ปั่นเบาๆเบาๆเบาๆเพื่อเช็ดล้างคราบตะกันคราบฝุ่นที่มันเกาะอยู่ภายในนี้ คือหลักการคือไอ้เข็มตัวนี้มันจะวิ่งเข้าไปอุดรูเมื่อลูกลอยมันดันขึ้น แล้วมันก็จะเปิด พอลูกลอยมันเปิดลงมันก็จะเปิดให้น้ำมันไหลลงดันขึ้น เปิดดันขึ้นเปิด ที่น้ำมันมันไหลออกตลอดเวลาก็แค่ตรงจุดเนี้ยนะครับ จุดนี้มันมันไม่ยอมปิดสนิทนะครับ เป็นเพราะอะไรเราก็ต้องไปไล่หาไล่แก้ไขนะครับ อีกจุดหนึ่งคือ ตรงนี้ทำความสะอาดและไม่สึกหรอแล้วนะครับ แต่น้ำมันมันยังไหลออกได้ตลอดเวลาเพราะอะไรนะครับ ที่น้ำมันมันยังไหลได้ตลอดเวลาก็เพราะว่าเมื่อลูกลอย เมื่อลูกลอยยันขึ้นไปสุดปุ๊บ ไอ้นี่ เดี๋ยวนะโอ้โหโอ้โหโอ้โหแป๊บนึงนะครับ อ่ะปึ๊บ มันทำงานปกติใช่ไหมพอลูกลอยมันยันขึ้นไปฟืบมันก็จะอุดไม่ให้น้ำไหลลงมาแล้วใช่ไหมครับ แต่ทีเนี้ยพอลูกลอยยันขึ้นไปสุดปุ๊บ ไอ้ตัวเนี้ย เราทำความสะอาดดีแล้วไม่สึกไม่หลอแต่พอมันยันขึ้นไปปุ๊บมันยันไม่สุดอ่ะ มันยันมันยันแบบพอมันสุดแล้วปุ๊บแต่มันยังซึมได้ก็แสดงว่า เราไปดัดขานะครับ มีการถูกดัดขาเข็ม ไม่ใช่ดัดขาเข็มเขาเรียกว่าดัดขาอะไรดัดขาลูกลอยตัวเนี้ย เราดัดให้มันแบบ ขึ้นไปลึกเกินดัดให้มันสูงเกินนะครับพอลูกลอยมัน มันยันขึ้นไปเนี่ย มันไม่มีแรงไปกดมันไม่มีแรงไปกดเข็มนะครับมันกดแต่กดปิดไม่สนิทเนี่ยทำให้น้ำมันมันซึมออกตลอดเวลาพอมันซึมปุ๊บมันก็จะท่วมล้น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 ขึ้นมาไหลออกมาที่บริเวณ ตัวคาบูหรือทางรูรูรูระบายรูล้นนะครับหรือออกทางปากคาบูนะครับน้ำน้ำมันมันจะไม่มันจะหกเจิ่งนองตลอดเวลาจากคาบูก็เพราะสาเหตุนี้นะครับเข็มสึกรู รูมันมีตะกันไม่สะอาดแล้วก็ดูที่เข็มทำความสะอาดเข็มทำความสะอาดรูนะครับส่วนที่ขาถ้าปัญหามันอยู่ที่ขาให้เราทำการดัดขาลงมานิดนึง ดัดขาลงมานิดนึงนะครับ พอลูกลอยมันยันขึ้นไปเนี่ยพอขามันอยู่ข้างล่างเนี่ย ดัดลงไปเยอะๆเลยแล้วนะครับมันจะได้เห็นภาพแต่ดัดจริงๆดัดนิดเดียวนะพอลูกลอยมันยันขึ้นไปเนี่ยเห็นไหม มันยังยันไม่สุดเลยแต่ขาตัวเนี้ยมันมีแรงขึ้นไปกด เข็มน้ำมันให้ปิดสนิทแล้วนะครับ อ่าอันนี้คือ สองจุดหลักๆคือขาเข็มขาเข็มลูกลอย ขาลูกลอยมันเรียก <laughs> เรียกว่าอะไรอะแล้วแต่นะไอ้ขาตัวเนี้ยนะครับขาขาลูกลอยตัวเนี้ยกับเข็มน้ำมันกับรูตรงปลายมันนะครับแค่ตรงนี้วนเวียนอยู่แค่นี้สาเหตุที่ทำให้น้ำมันล้นออกนะครับเราก็ไปหาแก้ปัญหาดูนะว่าเครื่องเรามันเกิดอะไรขึ้นนะครับมีคนมาดัดขาเล่นไหมอ่ะถ้าไม่มีใครมาดัดขาเล่นเครื่องเราเดิมๆใช้มือเดียวอย่าไปยุ่งอย่าไปซนอย่าไปดัดนะครับเราก็แค่ถอดทำความสะอาดภายในรูทำความสะอาด ไอ้ปลายยางสีดำถ้าปลายยางสีดำมันสึกแล้วก็ซื้ออะไหล่ซื้อชุดซ่อมมาเปลี่ยนนะครับประมาณนี้สำหรับสาเหตุที่ คาบูลูกลอยน้ำมันมันไหลออกตลอดเวลามันไม่ยอมปิดนะครับหลักการมีแค่นี้เองลูกลอยดันขึ้นไปปิด ลูกลอยดันลงมาเปิดนะครับเนี่ยน้ำมันก็ไหลล้นออกมาปิดเปิดปิดเปิดแค่นี้ทีเนี้ยปัญหาน้ำมันมันท่วมล้นตลอดเวลาก็แสดงว่าเมื่อลูกลอยยันขึ้นไปปิดเนี่ยแล้วน้ำมันมันปิดไม่อยู่ปิดไม่อยู่เพราะอะไรปิดไม่อยู่เพราะมีการดัดขาเข็มหรือปิดไม่อยู่เพราะ ไอ้ตรงเข็มปิดน้ำมันกับตรงรูเนี่ยมันปิดแล้วมันไม่ยอมแนบมีแค่นี้นะครับไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยลองถอดมาเช็คดูครับ